อ่านี่ครับเป็นวิธีการตัดยางเม็ดนะครับ โดยคุณหนึ่งอนุพงศ์มือหนึ่งศูนย์มีนนะครับนี่
ไม่อยากจะได้ยินเลยว่ะ
เอา
ตายแล้ว
เทปใสปิดก่อน เพื่อไม่ให้ยางย่นนะครับ จะได้ตัดได้ง่าย ๆนะครับ
ไม้อะไรเอ่ยไม้อะไรเอ่ย
คัตเตอร์ต้องคมไม้อะไร
Sauer Soldier Black and White
Sauer Soldier สองข้างไม่เหมือนกัน ข้างหนึ่งเป็นโกโตะอีกข้างหนึ่งเป็นลิมบ้านะครับ ติดยางเม็ดดี ติดยางเรียบก็ดี แต่ส่วนใหญ่แนะนำให้ติดเม็ดนะครับ ติดเม็ดดีมาก
นิ้วไม่เอาพี่ ค่อยๆลากครับค่อยๆลาก
แล้วค่อยๆลากนะครับ
ทีละทีละกระจึกทีละกระจึก
ลากทีเดียวไม่ได้นะครับ ลากทีเดียวเบี้ยวแน่นอนครับ เม็ดหักครับ ต้องทีละจึกครับนี่
ตีไปเก่งไปตัดไปเก่งไป
ลากทีเดียวมันจะไอ้นี่ใช่ไหมพี่โอ
ใช่ใช่
ลากทีเดียวมันจะโอ้โห
อ่า
นะครับนี่ครับ
เบิงเบิง
ความกริบครับ โอ้โห เนียนทุกเม็ดนะครับ
เนียนทุกเม็ด
โอเคนะครับ โดยคุณหนึ่งอนุพงศ์นี่ <laughs>